สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ผมพบกับครูบอลสอนศิลป์ หล่อเท่คนเดิมมานะฮะ วันนี้ครูบอลก็จะมาสอนวิชาศิลปะนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับครูบอลจะมาสอนต่อยอดจากคราวที่แล้วนะครับ จะเป็นการวาดรูปร่างของสัตว์ใช่ไหมครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จะเป็นการวาดรูปร่างของสัตว์เหมือนเดิมครับ และจะเป็นการใส่เรื่องราวนะครับ รายละเอียดเข้าไปเล็กน้อยในรูปร่างของสัตว์นะครับ ดังภาพตัวอย่างดังต่อไปนี้นี่เลย อ่าเห็นไหมครับภาพนี้เลยนะครับเห็นไหม ในรูปร่างสัตว์ก็จะมีเป็นพวกเรื่องราวต่างๆจะเป็นพวกกิ่งไม้ครับเป็นภาพทิวทัศน์นะครับ โดยการระบายเป็นสีวรรณะร้อนนะครับ นะซึ่งสีก็จะมีประมาณนี้นี่เลยครับ อ่าเห็นไหมครับจะมีดำแดงส้มเหลืองนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาวาดกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาวาดเราต้องทำไมครับเหมือนเดิมครับ มาวอร์มยืดเส้นยืดสายของข้อมือก่อนนะครับ แบมมา ประกบ กำครับหมุนครับไปเลยครับหมุนข้อมือไปเลยครับสิบวินับในใจจัดไปนะครับ หมุนไปครับให้มันมีความผ่อนคลายยืด นะครับนิดหน่อยของข้อมือนะครับ เสร็จแล้วก็บิด เอียดตรงๆแบบนี้ อ่าเอียดซ้ายอึ๊บอ่า เอียดทางขวาอึ๊บ โอเค นะครับเห็นไหม มันก็จะมีการยืดหยุ่นเส้นผ่อนคลายเล็กน้อยก่อนวาด นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับเตรียมสีพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาวาดภาพตามครูบอลสอนศิลป์เลยครับผม พร้อมแล้วไปเลยลุย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수
อ่ะโอเคครับนักเรียนมา ลุยครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนที่นักเรียนจะวาดภาพก็ต้องตีกรอบนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนชื่อเลขที่ชั้น ข้างหลังผลงานนะครับ งานนี้จะเป็นการวาดแบบจะเป็นการวาดแนวตั้งนะครับแนวตั้งนะ เริ่มแรกเราก็จะมาวาดเป็นรูปร่างของม้าก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาลงสีนะครับ เดี๋ยวน้องเริ่มวาดตามครูบอลนะ อ่ะตรงนี้ครับลองเรียนดูนะครับวาดตรงนี้เลยต้อง จะเป็นช่วงปากครับแบบนี้ ปึ๊บ นะครับแบบนี้นะ แล้วก็โค้งแบบนี้โค้ง แบบนี้ปึ๊บ นะครับ อีกทีหนึ่ง โค้งแล้วก็วาดตรงนี้เป็นหูครับหูมันปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้ นะครับชัดไหม ได้เนาะ นะครับเสร็จแล้วก็ มาวาดตรงนี้ครับโค้งอีกหนึ่งปึ๊บ แล้วก็ ขีดเป็นเส้นตั้งขึ้นไปครับข้างบนปึ๊บ แบบนี้ นี่แหละครับเป็นช่วงปากมันนะครับปากของม้านะ ปึ๊บแบบนี้ นะ อ่าต่อไปก็ตรงนี้ก็เขียนโค้ง ปึ๊บแค่นี้ นะครับ นะเห็นไหมครับมันก็จะได้เป็นรูปร่างของม้าละ นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปก็ตรงนี้เราก็มาวาดตรงนี้ต่อเลยครับ ช่วงของคอม้าครับ นี่ล่างต่อตรงนี้เลยโค้ง อืมอีกทีหนึ่งโค้งปึ๊บ นะครับ นี่เลยนะ เห็นไหมครับนักเรียนค่อยๆวาดครับอันนี้มันค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงครับแต่ผมเชื่อว่านักเรียนทำได้อยู่แล้วครับถ้าเกิดนักเรียนตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจทำนะครับ นะ โอเคต่อครับตรงนี้ก็ลากต่อไปเลยครับแบบนี้ปุ๊บเป็นฐานครับเป็นฐานมัน อืมแบบนี้เห็นไหมครับ ช่วงฐานแล้วก็เราก็ลากขึ้น ข้างบนครับเป็นโครงสร้าง ปึ๊บ ปึ๊บ โค้ง ปึ๊บมาชนที่หูนี่แบบนี้ เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับสำหรับการร่างรูปร่างของม้า นะครับโครงโครงร่างสัตว์นะครับ ถ้าเกิดใครที่ดูไม่ทันก็นั่นแหละก็ค่อยๆ เปิดดูครับ รอบสองรอบสามนะครับนักเรียนนะ ค่อยๆเขียนไปนะครับ นะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับการร่างภาพ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute. Stay a minute.
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. Alright, I'll see
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R three unit, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now, we got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. Dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you, you. You, you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you.
อ่าโอเคครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปการสอนวันนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.